มื้อนี้ FC เลี้ยงบุฟเฟ่พี่น้อง บุฟเฟ่ผัก <laughs> เว้าหยอกเด้อสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ FC เพิ่นใจดีเนาะพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงซินดาดครอบครัวสาวลาวเซโนพี่น้องนี้
แม่นแล ว
่
ติดกระทะ
ซินดาดยามแลงพี่น้อง
มากินกันเก่งเล็ก เอาเลยเข้าใจแล้ว
เนื้อเฮามื้อนี้ก็มีนมหมูเนาะพี่น้อง แล้วก็มี อันนี้เสือร้องไห้ แล้วก็มีหมูสามชั้น
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็มีเนื้อสันคอหมูนี่พี่น้อง
ป้าพี่น้อง
กำลังสุกเลย
จุกๆเลย
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มรสเด็ด
น้ำจิ้มมาน้องโตเกียว
ยังบ่เคยกินเลยพี่น้องน้ำจิ้ม
เอาเลยเทเอาเลยหมี
ร้านนี้แซ่บอยู่บ่
เทเอาเลย โอ้สุกเลยเอาหมี เอาหมีก็ถ้วยแรกของหมูได้
พี่น้องน้ำจิ้ม โอ้เหนียวเข้มข้นขนาดเลย
คนละรสเลย จานอยู่ทางนี้นะ
โอเค
พอแล้ว
มาเด้อพี่น้อง มากินซินดาดหมูกระทะนำกันเด้อ เอาหมี ใส่จานนงน้อย
อันนี้เด้อพี่น้องพริกกระเทียมมะนาว
ปรุงเอาเลยเนาะพี่น้อง
แจ่วซินดาดนี่คือพลาดบ่ได้ก็คือพริกกับกระเทียมพี่น้องเพราะว่าแจ่วเพิ่นบ่ได้มีรสเผ็ดเด้
มะนาว
คนลาวกินหมูกระทะนี่ต้องปรุงเด้อพี่น้อง ปรุงน้ำจิ้ม ใส่พริกกระเทียม ใส่มะนาว
อุ้ยพี่น้องเอ้ยอันตอนนี้นะหม้อเฮานะไฟแห้ง เจ็ดโลดบาดนี้ ตอนแรกพี่น้องตอนแรก
ใส่ถ้วยนงน้อย
มีอาจารย์มาเลย
นะ
มีถ้วยนงน้อยมา
เอาออกใส่จานไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
อ้าว
เทเอาเลย
ไฟแห้ง รอบแรก
ไฟกำลังแรงเนาะพี่น้องได้ใจขนาดเลย
รีบๆดาดเลยพี่น้องเอ้ย ของน้องน้อย
สามชั้น เอาตัวเพิ่นซอยนี่มันบางคักพี่น้อง เฮาซอยเองมันบ่บาง นี่ ฉ่ำๆเลยจ้า
สันคอบ่นี่ หรือว่าขาลาย
สันคอ
คล้ายๆขาลายเลยเอาพี่น้องเอาลงไปดาดเนจากแผ่น
มะนาว
หากระดาษสามชั้นไป
นงน้อยนี่ของนงน้อย เพื่อมีน้ำจิ้มสองอย่างมันเนาะ ผักนี่คือเอาแบบบุฟเฟ่เลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮามักกินผักเนาะพี่น้อง กินผักเยอะๆ นี่ มีผักแพรว ผักโหระพา แล้วก็ผักโขม ผักบุ้ง ผักกะหล่ำเนาะพี่น้อง บุฟเฟ่ผักเลยวันนี้ นี่
กินหมูกระทะกับผักมันจึงย่อยไวพี่น้อง ถ้าไผก็จวดจ้าดได้ใจดีไผก็ได้
กำลังสุก เนื้อบางแบบนี้มันสุกไวเนาะพี่น้องค่ะ หอมขนาดเลยตอนนี้ สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องขอขอบคุณ FC หลายๆเด้อขอบคุณพี่ทองคำจากจังหวัดอุบลเนาะพี่น้องที่เลี้ยงหมูกระทะเฮามื้อนี้ขอให้พี่ FC เฮงๆรวยๆโชคหมานร่ำรวยเด้อเดินทางไปมาทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่ทองคำ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อ
สื่อทองคำนี่เนาะพี่น้องคือในหนังเลย คุณยายทองคำอันในหนังเฮามักเบิ่งหนังอันแต่ก่อนเฮาสิมักเบิ่งหนังตอน6โมงเนาะ6โมงแลงอะนะ คือในทีวีเลย เอามี
อืมใช้เลย
ใช้จานอ่ะ พี่น้องชิ้นดาดเน้นๆใส่ผักนิดนึง มา คำแรกเด้อพี่น้องเพื่อ FC คำนี้ <laughs>
ชิมก่อน
ฟินมาก
นี่พี่น้องตอนบางๆเลย
อืม
พี่น้อง
จำน้ำจิ้มเนาะ
อร่อยมาก
บางกรอบเลย
ถึง
สบายดี
ไผ่ก็บ่อยากอยู่ใกล้ไผ่พี่
เอาตากล้องหิวบ่ไหวแล้ว
มีคนคีบให้ไง
น้อง
ใค
อืม
รคลิปให้
ไข่โตเกียวคีบให้
เอา ตะเกียบไปใส่เบิดแหละ
เอานงน้อยจับตะเกียบกี่นี่
โอเค
จับตะเกียบถ่ายรูปเมื่อกี้นี่ <laughs> เอามาวีเอามาพี่
บรรยากาศก็ฮ้อนแน่เด้อพี่น้องมื้อนี้
วีอันนี้ค่ะซื้อซอยคุณตาตั้งแต่ปีที่แล้วซื้อซอยเพิ่นอยู่งานท่าพนมปีที่แล้วพุทธนี้พี่น้อง หาบ่เห็นหากะเห็น มันหาย
อืม
อากาศร้อนบ่มีไผอยากใกล้ไผเลยพี่น้อง
เหงื่อแตกเหงื่อแตน
ร้อนเหรอ
แหมขนาด
แซ่บขนาดเลยพี่น้องมาเด้อเบิดสุผู้สุคนเด้อ
มือกินจุ่มจีนพะหนาวหนาวเนาะ
อืม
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 เอา ผักกินผัก
อืมอะไรครับ
อร่อยมาก
หือ
มา
ฮะ
มีเอาไหมผักนี่
อ่ะเอา ขอบคุณมาก
เอาผักลงอีกก่อน
ผักกินเยอะๆเลยเนาะ
กินเยอะๆบุฟเฟ่ผักวันนี้แต่ว่าเนื้อก็หลายอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าเฮาน่ะเป็นคนมักกินผักเด้อพี่น้อง
อืม
เพราะว่าผักรวมๆกันหลายชนิดกินแล้วมีประโยชน์
เรื่องนี้
ลงตะเกียบตลอดตะจุก
คลิป คลิปเทียนเอาฮูป
ฮะ
เอาฮูปโตเกียวก็มีขึ้นนะ FC ว่าวะเจ้ามีสวยไม่เปลี่ยนเลยวะ
สวยไม่จาง
บอกสู่เอ้ยมีฟังเมื่อกี้นี้อันตอนที่อันอยู่แคมป์หนองอะเอ้ยมีที่โดนดอก
เกือบโดดหนองดีใจ
ตรงนี้มัน เขินนะพี่น้อง
เขิน
ดีใจ
ดีใจ
เขิน
จนตัวลอยเลย
เกือบโดดหนองลงนองว่าย่า
ก็เลยหยุด
สระโดดแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่าอัน คุณแม่ FC อยู่อันท่าพนมเพิ่นว่าเอ้ยหมีอะ บ่สมอายุวะ
หน้ายังอ่อนบ่
บอก
หน้าเด็กมาก
อืม
ส่วนเราแหละตัวเล็กมาก
ดีใจเด้
บัดเห็นตัวจริงเราบัดว่าตัวเล็ก
ตัวเล็กทุกคนเลยน้องโตเกียวเพิ่นว่าสิโตใหญ่พี่น้องตัวจริงนะตัวจริงก็น้อยๆเพิ่นว่าเนาะ
อืม
ดูในคลิปโตเกียวเหมือนอ้วนเลยปะ
อืม
ตัวจริงไม่เห็นอ้วนเลยเหรอ
อืม
อุ้ยหลงตะเกียบพี่น้องเอ้ยว่าสิเอาตะเกียบอันคีบสุกคีบดิบต่างหาก หลงตลอด
มาตักแค่นี้
เอาบ่วงไว้เลย
ได้ไหม
อืม น้องน้อยซิมบ่แมงกะพรุน เอาลงเป็นก้อนเลย
อืม โอ้ยน้ำมัน
เพิ่มน้ำซุปเลย
อืม
น้ำมันกระเด็นบ่
อืมน้ำมันเตะ ฮะ
หมอก็เงียงน้อยหนึ่งพี่น้อง
ยัง
ลงตะเกียบ หม้อก็เงี่ยงเพราะว่าเตาแตกพี่น้อง ยังไม่ได้ซื้อเตาใหม่
หม้อเอียง
อยู่หนองบกหั้นน่าไปมีเตาหลาย
ผักกะหล่ำ
อืม
แซ่บขนาดเลยเหมือนนี่พี่น้อง
อร่อย
สู้กับบ่นอน
น่าสิสุกแล้วติบ่
แม่ว่าเพิ่นกินปิ้งปลาเข่งแล้วเด้อพี่น้อง เอาเอ้ยมีนี่
อืม
แม่ว่ากินปิ้งปลาเข่ง
อิ่มแล้วเพิ่นน่ะพี่น้อง งดของมันก่อน อืม
เห็ดเข็มทอง เอาหนูน้อยแจ่ว เยอะอยู่นะเอาไหมกระเทียม
พอแล้ว
สองรสไปละอ่ะบ่
ได้แล้ว
ผสมกันเลย
ใส่มะนาวไหม
ไม่ใส่
ใส่มะนาวมันจะได้ออกกัน ตัด
เปรี้ยว
หวานนิดนึง
ใส่มะนาวออกหวาน
ตัดหวาน
ตัดหวาน เอาบนุ้ย
สุกหรือยังเนี่ย
พอแล้ว ตอนนี้เป็นช่วง กินไปกินมัน เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ คือเข้าช่วงฮักแพงกัน
อืมแมน เอาไอ้มีเอาไอ้มี
แล้วอีกตอนท้ายก็สิเป็นช่วง ไปไผไปมัน
ตอนแรกย้านกันพี่น้องเอ้ยกินหมู
อืม
เอานมหมูลงก่อน
กระทะ
นมหมูสไลด์พี่น้อง
วันนี้หมีกินหมู
อืม
<laughs>
อืม
เอาเลย
อืมอืม
เอาเลย
เอาละ
หมีเกือบพาปีนกำแพงเพราะกลัวหมา
กำแพงวัดซ้ำ
กำแพงวัด หลวงตาบอกว่าโยมโยมโยม
ไปทำบุญ ไปทำบุญเลยเอ้ย
โยม หยุด
ตอนใด
ไม่ฟังพระไม่ฟังหลวงตาเลย
ตอนนครอยู่นคร
พี่น้องเกือบเข้ากำแพงวัด
อืม
เพราะว่าหมาหลายเนาะอยู่วัดทางพี่น้องเพิ่นเห่าแล้วแบบคือเพิ่นสิสวบนี่นะคือเพิ่นสิกัดนี่แหละเอ้ยมีไผเป็นคนย้านหมาเอ้ยมีเป็นคนย้านหมา
มาผัดมาใหญ่บาดนะ มาใหญ่ได้บ่แม่นมาธรรมดา
โอ้หมาประมาณ5-6โตเนาะ
หมาพันธุ์ใหญ่
แม่นเป็นฝูงเลย
อืม
ตัวใหญ่แห้งหมา
เฮ็ดได้บัดเนี้ย
พระก็หยุดบ่อยู่หยุดหมีบ่อยู่พระ
บ่อืม
ถือไม้ไล่น้ำหลัง
พระก็หยุดหมีไม่อยู่
เพราะว่าหมีกลัวหมามาก
ถือไม้ไล่น้ำหลังหยุดโยมหยุดหยุดหยุดโค้งไปไปพุ่นบ่สุดอยู่น้ำโขงบ่ลงน้ำโขงเ
<laughs>
อืม
อี้ยวกลับมาอีกขึ้นกำแพงเติดต่ำกำแพงวัดตึง
โอ้ ย
อืม
หยุดโยมมันไม่ทำอะไรหรอกว่าโอ้ยบ่ไหวแล้วว่ะหลวงตาว่ะ
<chuckles>
เพราะว่ามันโตใหญ่โพด
แขวมันน่ะนะ
อืม
ไปเฮือนหมู่วะ
มันคือสิสวบนี่
เห็นหมาหมู่วะหมู่วะหมาไม่กัดหรอกหมาไม่กัดวะ
แซ่บๆพี่น้อง
ทั้งที่กางเกงขาดไปแล้วข้างหนึ่ง
อืม
มันกัดแต่ก็เจ้าของจ้าว่าฉัน
อืม
เราเบิ่งข่าวหลายเราก็ย้านเรื่องหมาก็ได้
หมาพิษบูเด้กัดยายเอาไหมเอาไหม
หมาแบบ มักโดดมาใส่คนเนาะ
กัดยาย ที่เลี้ยงมาแต่น้อยๆพุ่น
อืม
จนว่าแขนเกือบ ขาดบ่จัก
เอาผักก่อน
และ ยายฮะนั่งให้แล้วก็โทรกู้ภัยโทรตำรวจมาช่วยกับกู้ภัยนี่แหละ
อืม
เนาะพี่น้องในข่าวนะ
อืม
เป็นตาย้านพิษบู พิษบูเป็นหมาที่กินเนื้
อืม
อดิบเนื้ออย่างนี้นะมันโหดเนาะ
แม่นแล้ว
อืมกัดคนเลยเนาะ
แม่น
สำหรับปีนี้เนาะพี่น้อง เบิ่งเฮือนผู้ใดก็ดอกมะม่วงออกหลายหลายเนาะ
หลายแรง
คือ เพิ่นเว้าว่าปีนี้น่ะจะมีลมพายุ
พายุหลายพายุแห้งแล้วก็ฝนตกหนัก
แรง แม่นแล้ว
แล้วก็พายุฤดูร้อนให้ระวังเพิ่นว่าเนาะอันนี้โบราณเพิ่นเว้าเด้อพี่น้อง
ให้ แม่นแล้ว
แต่ละปีพี่น้องเราสิเห็นดอกมะม่วงย้อยถ้าว่าเรือนไผแบบ มีโต๊ะมีตั่งอยู่ใต้ต้น
เอาน้องน้อยกินผัก
Thank you.
มะม่วงเนาะ เพิ่นสิย้อยลงแล้วเต็มเบิดอยู่วัดก็เต็มปีแต่เก่า
เอามีกินผัก
ดอกมะม่วงย้อยลงนั่งบ่ได้เลยเหนียวคือขนมตังเม
เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ลง
อืม
แล้วปีนี้หาบ่มีดอกมะม่วงบ่มีน้ำอันดอกมะม่วงหั้นย้อยลงมาหั้นนะ ย้อยลงมาติดโต๊ะติดตั่งเพิ่นว่าฝนสิหลายขนาด
อืม
และฝนก็ยังบ่ได้ห่ำดอกมะม่วงเลยปีนี้
เฮ็ดเด้บาดนี้
เดี๋ยว
แต่ว่าผลว่าสิมากุมภานี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าผลสิมาเดือนกุมภานี่แหละ
แถวใดที่เคยเกิดพายุหั้นเนาะระวังเด้เนาะ
ต้องได้ระวัง
พายุฤดูร้อน
กับปีที่แล้วนี่หาพายุหาพี่น้อง เฮือนอยู่ลาวนี่แหละเป็นเฮือนทรงไทยเนาะไปทำงานอยู่ไทยหลายปีสร้างบ้านหากะแล้วยังบ่ได้ขึ้นบ้านใหม่ซ้ำลมพายุพัดมาไปทางหลังเลยป๊าดพี่น้อง
อืม
สงสารเพิ่น
เฮ็ดเรือนสูงก็ระวังพายุเนาะพี่น้องเนาะ
คือบ้านเฮาคือกันนี่หัวลมหม่องหัวลมนั่นนี่พี่น้อง ถ้าว่าเฮ็ดอยู่เทิงค่ะ หลังคายันไปก่อนหมู่ ลมแฮง
ไฟแห้งเนาะ
อืม
นมหมูนะจุ่มเอาไปจากตะเกียว
น้องน้อยมักจุ่ม
ทันใจ
เพราะว่าหิวเนาะนุ้ยแม่
อืม
ทันใจ
จุ่มผัดผักก็ยังเต็มอยู่เลย ก็มีน้ำจิ้มให้เนี่ย
คือหลายหม้อห้องเมี่ยงพี่น้องเอ้ย
เสียดายมันบ่ balance กัน
อืม
ต้ม
เลยครับ
สบายดี
สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้อง FC ไทย FC ลาวต่างประเทศ กิน
ชิ้นดาด
กินชิ้นด้านน้ำสองสาวลาวเซโนเด้อไป
ลุงน้อย กินผัก
Thank you.
อันเลี้ยงชิ้นดาดสุขครอบครัวสาวลาวเซโนให้มีความสุขทางกายสบายทางใจเด้อ
พี่ทองคำ
FC อุบลเด้อแม่เด้อเลี้ยงซินดาดมื้อนี้พี่ทองคำ
เออหลายๆเด้ อ มาเลี้ยงหมูกระทะแล้วให้สุขทางกายสบายทางใจให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าอยู่ดีมีแห้งพร้อมโดยครอบครัวอายุมั่นขวัญยืนไปทางใดก็ตลอดปลอดภัยเด้อ
อา
จัดไปชุดใหญ่เลย
สาธุ
<laughs> ได้รับพรสุดใหญ่เลยพี่น้อง
ใกล้สิค่ำแล้วมีลมมาหน่อยหนึ่งพอดีเย็น
อืม
แม่น กลางเว้นน่ะร้อนพี่น้อง แต่ว่าอันตอนเช้ากับตอนแลงนี่
อืม อืมเอาให้น้องโหน่งในลูกชิ้น
อากาศเย็น
Thank you.
เต้าหู้ก็แบบอันนั้นได้น้ำมันออก
แพงคิ้วซอสใช้
ฮะ
แพงคิ้วซอสใช้
ซอสขมับ
แซ่บบ่โดย
แพงคิว
แซ่บจะบ่ได้ปากนะ
แซ่บ
แซ่บ
ซิมบ่แม่
บ่ จะท้องแม่
ยันพิษบ่
อืม
แม่เพิ่นคลำมันเด้อพี่น้องเพิ่นบ่กินมัน
งดของมันไม่ดีต่อคนแบบท้องเสีย
มันแก้วแม่ก็ไม่กิน
ของมันก็กินบ่ได้
มัน
มันกับซี้น
คันกินก็
คนของมัน
กินแห้ง
อื้อหือพี่น้อง
กินกับข้าว
ใส่พริกกระเทียมนี่แซ่บ
อืม
ผักดิบ เพิ่นห้ามมือ
ลวกกระเจี๊ยบให้แม่กิน
ผักลิบบ่ได้บ่
หมักกระเจี๊ยบเขียว อือหือ
ผักดิบมันบ่ดีต่ออันลำไส้
กินหลายก็บ่ได้นะตอนเด็กนะ กินน้อยๆคันอยาก
กินได้แต่ผักลวก ซี้นแบะ ซี้นงัว ซี้นหมู
ว่า อัน หัวพระอาจารย์เพิ่นซื้อยามาให้หันหัวหันไข้หลายแล้ว
อืม ฮ้อน
อืม
ไข้บ่คันแห้ง ให้เพิ่นให้พระอาจารย์มีความสุขความเจริญสุขทางกายสบายทางใจเด้อ อันแม่ว่าหันดีไข้แล้ว
แม่น
ที่ว่าหัวเป็นบาดแผลนะพี่น้อง
เพิ่นทาถูกใดเพิ่นทาได้จักอันแล้วแม่
ทาทึก
เป็นยาดีโรคผิวหนังพี่น้อง
เออนี่บ่ได้มีตุ่มตะกี้
อืม
เพิ่นผากมาให้
มันสิเป็นตุ่มโพงขึ้นแล้วเป็นน้ำหนอง
แม่น
แม่น
อันเป็นยาง
เป็นเชื้อรา
เป็นเกล็ด
เหลืองออกยางเหลืองออกเป็นตุ่มเป็นตุ่มเดี๋ยวนี้
เป็นเกล็ด
ทาถูกเพราะว่ามันเป็นยาทาแบบ
ไม่ว่าไข้หลายแล้วโอ้ยดีใจ
แม่น
ฆ่าเชื้อรา
หลายเด้อพระอาจารย์เอ้ย
แม่นเชื้อราผิวหนังเนาะ
อืมเชื้อราผิวหนัง ถ้าเพิ่นให้มาค่ะ
อืม
จักแอบ
หกประมาณหกบ่
หลายแอปเนาะ
เพื่อทาเบิดหั้นอาจสิหายขาดค่ะแม่
อืม
อืมฮะเออ
เป็นของโรงพยาบาลปลอดภัยเนาะ
บ่ได้มีตุ่มแล้วได้เดี๋ยวนี้ได้ค่ะฮะเดี๋ยวแต่เก้าสอดไป
พี่น้อง
บ่ได้คันบ่แม่บ่ได้คันละ
แต่เก้าบ่ได้คันคือแต่เก้า
ไม่ว่าเก่าอยู่บ่อยู่เก่าอยู่บ่เซาได้มือเกาเกาเกา
อืม อืม
เข้าคลิปก็ลุกก็ว่าเห็นเจ้าเก่าแถวบ่เก่าแล้วมันคัน
อือ
สมัยยังน้อยหายังไข้ลูกผัดอันยังแกะให้ได้ได้พี่
เออ
เป็นก็เป็นมาหลายปีแล้ว
น้องเอ้ย ใส่ลูกแกะให้
ใส่อันใดก็ใส่
อืม
เป็นแผ่นอยู่
เบิ่ง เปลี่ยนแชมพูก็บ่เซาบ่แม่นผิดแชมพูบัดพระอาจารย์พากยามาให้ลด
เป็นยาหมอ
เบาเบา
โรง
เออ
หัวเฮาเคยมันคันแล้วแหละมันน่ะหนักหนักหัวนี่เดี๋ยวนี้
บาลเพิ่นฝากมา อืม
เบาเดี๋ยวนี้ค่ะ
ไม่ว่าจนคิดว่าตัวเองมีบาปกรรมเก่า
งมเบิ่งก็บ่มี
อืม
ก็เลยว่าจนสิไปบวชพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย
มาถูกเพิ่นมาถูกยาเพิ่นให้นี่โอ๊ยว่าดีใจขนาดแม่
บวชอัน แม่นโอ้ยพอดีมาทันเวลานะแม่เนาะ
แม่นพี่น้อง
ก็ยังสิไปบวชอยู่เพิ่นเว้าว่าหมอเพิ่นเว้าว่า มันเจ็บมันไข้หลายแล้วล่ะ
ไปบวชชี
ถึงขั้นถึงคราวจะบวชแล้วหมอเพิ่นว่า
อืม
แม่ก็ยังสิไปบวชอยู่ ได้ส่ำใดก็เอา
ได้จักมือก็เอาเป็นบุญอยู่แล้ว
อืม
อืมรถบีบแตรจะแคมทางกูยังเห่า
ก็แล้วพอเล็กน้อยนะ อืม ว่าเออมาตูนฟัง
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม
โดนๆกินเทื่อหนึ่งนี่แซ่บเนาะ
อืม แซ่บหลาย
นานๆกินทีเพิ่นว่า <laughs>
ไฟเริ่มดับบ่สิลวกอันนี้ให้น้องน้อยก่อน
ไปใส่กาบ่ได้เก่าแล้วเดี๋ยวนี้ไข้แล้วกลางคืนก็ได้นอนเต็มหูเต็มตา
แต่เก่า เสื้อหั้นนะพี่น้องเห็นเลยว่าหล่นใส่เสื้อไม่ว่านะเก่ามันหล่นใส่เต็มบ่า
แม่นอืม
คันนุ่งเสื้อดำเนี่ย หวีผมละขาวเบิดทางหลังมันนางหัวจนบ่ามันเพาะออกเพาะออก
เป็นตาทรมานได้เป็นตาทรมานเห็นแม่เพิ่นเกา
คันว่าภาษาไทยก็เป็นโรคผิวหนังพี่น้องผิวหนังหัว
อืม แม่น
เดี๋ยวนี้ แต่ถ้าอันนี้ได้ครึ่งเดือนแล้วบ่จักแต่ทามานี่อันลังหัวก็อาจจะพิจารณาขึ้นแน่แต่เก่ามันเพาะออกบางบางด้นๆไปเป็นตุ่มขึ้น
อืม
แม่ว่ามักอันเอาอันแนวไปด้นๆออกเด้
ด้นๆไปเป็นตุ่มขึ้น
อืม
มันสิเฮ็ดให้แซ่บบาดนี้สระหัวค่ะ
แสบแล้วเวลาแสะสระมันเป็นแผล
โอ้ย
อ้อดีเนาะยาอันนี้ป๊า
รำคาญ คันหัวนี่ก
อืมดีขนาด
โต
ะ
บ่น่าเชื่อพี่น้องเอ้ยแม่ว่าใช้แชมพูหยังมาต่างๆนานาหลายอันหลายแนวสมุนไพรบ้านเราก็บ่พอแต่ทุเลาหน่อยเดียว
เปลี่ยนแชมพู
มาทาตัวนี้แล้วผัดป๊าดีใจขนาดแม่เพิ่น
แล้วก็ ไปตัดอยู่วัดสองเทื่อตัดวัดในโพธมเทื่อหนึ่งแล้วก็ตัดอยู่วัดนาไซเทื่อหนึ่ง
มาน้องน้อย
ไปตัดเวรตัดกรรมนะพี่น้อง
สองเทื่อตัดหมอให้ตัดนะ
อืม
แต่ยังคันอยู่บ้านนี้เฮาตัดกรรมตัดเวรใส่ยานำแล้วคือสิดี
พอหรือยัง
เอาอีกไหม
อืม
เบิ่งยาก็บ่จักยาแล้วคันพระอาจารย์บ่พากให้โอ้ยทุกข์ตลอดชีวิตคันหัว
บ่ฮู้นำแม่เนาะ
ยาไทยยาดีอะไรเนาะพี่น้องยาโรงพยาบาล
อืม ดีนะ
แบบว่า เออมีก็ยังไปซื้อใช้แบบ
เพิ่นวางให้ถูกเนาะ
อยู่คลินิกเนาะเป็นยาโรงพยาบาลนี่แหละ คัก
ยาเพิ่นมีอย.นะ
แม่น
แซ่บขนาดเลยพี่น้อง
สุดยอด
แซ่บขนาดเลย
สุดยอดมากเลย
นานๆกินที
นานๆได้กินได้เมนูนี้
บ่ได้เบิดจนได้พี่น้องยังอยู่เดี๋ยวกินต่อหลังไมค์อีกจักหน่อย สำหรับมื้อนี้ขอบคุณ FC ทางฝั่งไทยหลายๆเด้อพี่น้อง
คุณหลายๆเด้อ
มื้อนี้เราก็พากันอิ่มหนำสำราญเนาะพี่น้อง
แม่นมีความสุขหลายพี่น้องมื้อนี้เนาะ
แม่น
ได้กินเมนูแซ่บๆ
สำหรับคลิป <laughs>
ขอบคุณมากๆเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้ออยู่ดีมีแรง
แม่น
ให้พี่ FC จงมีความสุขกายสบายใจเด้ออายุมั่นขวัญยืนการเงินการงานเจริญก้าวหน้าเด้อเลี้ยงหมูกระทะครอบครัวสาวลาวเซโนมื้อนี้แซ่บหลายหลายขอบบุญขอบคุณหลายๆ
แม่น
โดย
เด้อ
เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องก่อนที่เราสิตื่นกันหลายกว่านี้
เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้ว
เริ่มค่ำแล้วพี่น้องตอนนี้
สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องสบายด
สบายด
สบายีดี
ีบ๊ายบ
สบายดี
บ๊ายบาย
ายเกือบจกตา